วันนี้เราจะมารีวิวห้องน้ำญี่ปุ่นกันนะคะ เราจะมาลองดูกันว่ามันแปลว่าอะไรบ้าง อันนี้เป็นปุ่มถ่ายเบา ถ่ายหนัก ปุ่มเปิดฝา ปุ่มหยุด อันนี้ปุ่มฉีดก้น อันนี้ของสำหรับผู้หญิงฉีดข้างหน้าเนาะ อันนี้เป็นปุ่มลมจะมีลมพัดออกมา ช่วยให้เบาสบาย เย็นสดชื่นนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มความแรงของน้ำ ก็คือจะเป็นเบา อันนี้จะเป็นแรง แรงขึ้น เบาลง โอเค อันนี้เป็นตำแหน่งของกระแสน้ำที่จะออกมาก็คือไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังเนาะมันก็จะมีจริงๆถ้ามันจะมีข้างในอีก อันนี้เป็นปุ่มทำความสะอาด อันนี้เป็นปุ่มเหมือนแบบไอ้นี่เกี่ยวกับแบคทีเรียอะไรเงี้ย อันนี้ปุ่มก็คือใช้มือกดเอง อันนี้ระดับน้ำ เอ้ยระดับน้ำในชักโครก แต่อันนี้ก็คงอาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่า หลักๆก็น่าจะเป็นปุ่มข้างหน้ามากกว่า อันนี้ปรับสามารถปรับเขาเรียกอะไรอะปรับความร้อนความเย็นของน้ำได้ด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเป็น Eco ก็จะอย่างตอนเนี้ยเป็นที่ญี่ปุ่นมันเป็นหน้าหนาว ที่ในโถที่ญี่ปุ่นก็จะอุ่นๆใช่ป่ะคะ เนี่ยตรงเนี้ยก็จะปรับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าแบบเข้าในโรงแรมหรือไปพักไปเข้าในเซเว่นอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่มีปุ่มตรงนี้ให้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ปรับสามารถปรับปุ่มน้ำได้ด้วยถ้าเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น แล้วก็ลมก็สามารถปรับได้ว่าให้เป็นลมอุ่นหรือลมเย็น อือฮึแล้วก็มีปุ่มเหมือนกับกำจัดกลิ่นเหรออือฮะมีปุ่มกำจัดกลิ่นด้วยเนาะ หลักๆก็น่าจะเป็นแค่อันเนี้ยใช้ อันนี้ถ้ามันไม่ได้นั่งจริงๆมันกดไม่ได้ โอเคเดี๋ยวลองกดเปิดปุ่ม เปิดปิดฝาให้ดูโอเค ก็จะประมาณเนี้ยนะคะ รีวิว โอเค